ครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ไม่ใช่ snare นี่ได้หรือยัง
ตอนนี้แมงกะบี้เก็บภาพหน้างานที่วัดป่าเลไลมาให้
hi-hat hi-hat ที่พี่
เอฟ ซีได้รับชมกันนะครับน้องต้นข้าวมาขึ้นร้องเพลงสามทุ่มครึ่งนะครับผม
อะไรนะ ตามอาจารย์เลย
อ่ะนะครับ
hi-hat overhead ไว้ก็แล้วแต่ว่าไป
ที่ตลาดท่าช้างไม่ไม่มีดนตรีสดนะครับแต่ที่นี่จัดเต็มสอนสุพรรณจัดเต็ม
เอาเอาคาเบลอะไรมีไหม ตกลงมึงรู้จริงใช่ไหมนะ
เอาละครับวันนี้ไม่รู้ดวงครับดวงจริงได้มาอยู่วัดป่าเลไลนะครับดีกว่านะครับผม
ถ้าได้แล้วบอก อืม
อ้าวทุกคน
เมื่อกี้มันยังบอก hi-hat ไม่เอาเลย
นู่นเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ เก้าอี้กำลังมานะฮะ
บอกบอก
นี่ครับเก้าอี้ ตัวละยี่สิบบาทนะยี่สิบบาทนะครับ ตัวละยี่สิบบาท นี่ครับเก้าอี้นะครับ วันนี้เป็นงานใหญ่นะทุกคนนะ นะครับ
ไปเรื่อยๆก่อนนะ ไปเรื่อยๆก่อน ทำไมกระเดื่องมันหนักจัง วงลูกทุ่งนะครับพี่
เครื่องเสียงสุดยอดครับ ดังดีมาก
ขอท่อมทีละใบ ขอท่อมทีละไม่มีหาง จันเอ็มฟังหางให้ด้วย หางหางหางท่อม อาจารย์เอ็ม โอเคไหมครับ โอเคครับออกไปอย่างอื่นก่อน
เอาละครับนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้างานสดๆร้อนๆเลยนะทุกคนเนาะนะครับผม ที่แมงกะบี้พา เอฟ ซี ได้มารับชมกันนะครับ เอาละที่นี่สนุกแน่นอนครับได้ข่าวว่าตลาดท่าช้างไม่มีดนตรีเปิดเพลง
อะไรต่อครับพี่
อ่าจากแผ่นเอานะครับ
กีตาร์ครับ
ที่นี่ดนตรีสดนะครับ ดนตรีสดดนตรีสด
นี่
นะครับ แจ๋วกว่านะฮะแจ๋วกว่า
คีย์บอร์ดครับคีย์บอร์ดครับพี่ครับ อาจารย์บางก่อนนะฮะ อาจารย์หลิงเอาคีย์บอร์ดเลยไหม แยกแยกมาพี่ ไม่ได้แยกเออ อาจารย์อาจารย์เบนซ์ฝากจาก ได้ระบอกครับ อาจารย์ออสครับ
ฝนน่าจะไม่ตกแล้วนะ
ผมเพิ่มเลย อาจารย์ออสครับ
ตอนนี้เขาเอาป้ายไฟขึ้นแล้วนะครับ
นี่ครับ ได้ไหมครับ
ครับเก้าอี้ตัวยี่สิบบาทนะครับ
เป่าหนึ่งครับ อะไรนะออกเดียวกันครับ ออกเดียวกันใช่ไหม
นี่ครับทุกคนกว้างไหมครับ จุดบริเวณงานนะครับ กว้างมากนะฮะ โอ้โห สุดยอดอร่อยไหมครับ อร่อย <laughs> เยี่ยมเลย อ่ะสังสรรค์กันนะฮะ อ่าใหญ่มาก
ได้ไหมครับ ไปครับ จานที่ได้ไหมจานแจ็คอะไรได้ไหม
อ่าทุกคนครับรู้สึกว่างานที่วัดป่าเลไลสนุกกว่านะครับ รู้สึกว่าจริงๆด้วยครับแมงกะบี้มามาถูกงานครับ เหมือน เอฟ ซี บอกว่าแมงกะบี้มาทำไมที่วัดป่าเลไลก่อนนะครับ อ่าผมคิดว่าเออ ผมมาถูกงานแล้วแหละ นะครับที่ผมเลือกมาถ่ายสอนสุพรรณเพราะเวทีมันเล็ก
สำหรับท้าวเวสสุวรรณ
ก็เพราะว่าเวทีมันเล็กไง นะครับนี่ถือว่าเล็กสุดแล้วนะ เวทีเนี้ยเท่าๆกับที่ผมไปอ่างทองเลยนะ นะครับขนาดนี้กำลังดีครับจริงๆนะ ไอ้ที่นครปฐมอะมันใหญ่มันใหญ่เกินอะนะครับขนาดนี้โอเค อย่างนี้น้องไม่ค่อยเหนื่อยมากนะครับ
ได้ไหมครับ
น้องมาข้างหน้าอย่างเดียวได้เลยเพราะว่าเขากั้นอันนี้เอาไว้แล้วนะครับ
อันนี้หวานอันนี้เปรี้ยว อันนี้อืด
ท่านที่เดิน
ตอนนี้รู้สึกว่าแมงแมงกะบี้จะได้เปรียบนะครับเดี๋ยวผมจะโหลดคลิปหน้างานเสร็จไลฟ์สดยาวๆให้กับเอฟ
พี่ครับอะไรจ้ะ
ซีได้รับชมกันเลยนะครับ
ใช้ได้แล้วบอกครับเดี๋ยวขอมา
ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณกันก่อนพี่น้องครับ
ข้างบนข้างบนตรงนี้
เดินตรงมาที่กอง
กว้างนะครับกว้างมากๆเลยครับทุกคน
ขอปลาร้าครับ
นะครับกว้างมากๆเลย
ชาท้าวเวสสุวรรณ
อ่า
มีชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่
นะครับ
นะ
กว้างจริงๆ
เรียนเชิญทุกๆคนทุกๆท่านจ้ะเมื่อมาถึงกันแล้ว ทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ได้เตรียมความพร้อม นะครับไว้รองรับสำหรับ
พูดหนึ่งพูดหนึ่ง
สิบแปดนาฬิกาเศษ
ขอเคี่ยวอาจารย์ ขอเคี่ยวปลาร้าอีกเที่ยวหนึ่ง
ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ตรงนี้นะครับเรามีเวลาเหลือเฟือเลยทุกคนเพราะว่ากว่าน้องต้นข้าวจะมา น้องขึ้นร้องทุ่มหนึ่ง ที่นี่สามทุ่มครึ่งเวลาเหลือเยอะเลยครับ อ่ะ
เรียนเชิญเลย
ฮะ
<laughs>
นี่
โอเคครับ percussion
ตลาดใหญ่นะครับตลาดใหญ่ทุกคน นะครับตลาดใหญ่เลยแหละ
มือกลอง percussion สะอาด
อันนี้เป็นคลิป คลิปแรกนะครับให้ดูตรงเวทีเลยเดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี ทัวร์รอบงาน นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าทัวร์รอบงาน คลิปนี้เราเน้นหน้าเวทีไว้ก่อนนะครับ อ่านะครับ อุ้ยที่นี่สนุกแน่นอน
ได้แล้วบอก
เออจริงๆผมอยากให้เวทีสอนสุพรรณจัดเวทีขนาดนี้แหละไม่ต้องใหญ่เวอร์ นะครับเพราะใหญ่เวอร์ปุ๊บมันถ่ายยาก
ได้แล้วบอกนะอาจารย์ โอเคครับใบสอง
แต่ยังไงวันนี้ก็ได้เจอตากล้องของสอนสุพรรณอยู่แล้ว
ได้แล้วบอกครับ
โอ้เริ่มสวยเริ่มสวยแล้วนะครับ
ได้หรือเปล่าครับ
เช็ค sound อยู่ครับ
หลับแล้วไงครับ นี่ อันนี้หางยาว หางยาว ตัดหางให้หน่อย
ตอนนี้รู้สึกว่าผู้คนจะมาแบบเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะเก้าอี้เนี่ยเริ่มทยอยซื้อมาเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน ยอด เอฟ ซี อย่าลืมมาชมแล้วไลฟ์สดทางแมงกะบี้ฟิล์มนะครับ ผม ผมอยู่วัดป่าเลไลในคิดถูกแล้วนะครับ คิดถูกมากเลย ครับ โอเค <laughs> ได้ออกแล้ว <laughs> โอเค เออ เอาเห็นกันทุกคนนะนะครับ รอก่อนสามทุ่มครึ่งแป๊บเดียว ฮะ ไม่นาน อ๋อไม่ตกแล้ว ไม่ตกแล้ว ตกมาแล้ว เออ ตกมาแล้ว ไม่ตกแล้วแหละ นะครับ ครับผม ตอนนี้อยู่ตลาดท่าช้างอยู่เดี๋ยวนะ อำเภอไหนวะ ฮะ อ่าโอเคโอเค ไกลอยู่นะ ไกลอยู่ เออ อ่ะทุกคนครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ แมงกะบี้ก็จะกลับมาไลฟ์สดยาวๆไป อันนี้เก็บบรรยากาศก่อน เก็บคลิปก่อน
จะให้ผมลำใช่ไหม เป็นไปไม่ได้หรอก เอาสาวก่อน
อ๋อสุดยอดครับ ยิ่งมืดคนยิ่งมายิ่งคึกคักนะครับ แต่ว่าฝนไม่ต้องมาแล้วนะครับ ตอนนี้โอเคแล้วนะครับ ครับก็ยังไงคืนนี้นะครับแมงกะบี้ก็จะมาไลฟ์สดแล้วทำคลิปที่นี่นะครับ โอเคอันนี้คลิปหน้างานโอเคครับเดี๋ยวมาเจอหน้างานชุดใหญ่ โอเคครับบ๊ายบายครับ